โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปลแบบนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องฮาเร็มปีศาจสาวนี้ของผมนะครับ EP ที่5ถึง EP ที่7นะครับผมก็ ถ้าห่างหายกันไปนานก็ขอไปด้วยนะครับผมเพราะผมก็ต้องไปเรียนนะครับ ก็ไปเริ่มอ่านกันเลยไม่เพื่อเจ็บคอนะครับ โกดังสกุลเสิน สามีที่ดีต้องยึดหด ได้ตอนนี้เรากลายเป็นเอกขยะที่ไม่มีพลังเวทต้องอดทนอยู่ในบ้านของเธอไปก่อน เว็บมืดเว็บมืด รอฉันคงคุมความทรงจำเก่งๆแล้วกลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งก่อนเถอะพอถึงตอนนั้นฉันจะ คนทั้งตระกูลเสินจะต้องมาเลียเท้าฉัน นี่เหรอเว็บมืดที่เขาว่ากันว่า ดูไม่ค่อยต่างจากเว็บโป้เท่าไหร่เลยนี่ โอ้โห รถแหลก โรงงานผลิตแบงค์ พร้อมอุปกรณ์พร้อมขาย เอานี่แหละ ออกไปรับของดีกว่า เดี๋ยวนะออกไปแบบนี้ไม่ได้เสี่ยงโดน จับได้ง่ายเกินไป จงออกมาความทรงจำของ Make Up Artist แปลงร่าง โชบ หล่อขึ้นหรือยังวะแบบนี้ค่อยดีหน่อยเลย ฉันมาดูเครื่องผลิตแบงค์พาไปดูหน่อย อยู่ข้างในไปดูเองเลย ใช้ได้ของมาตรฐานเยอรมัน ตกลงกันไว้ว่า5 ล้านเงินนะ เอาไปนี่100 หยวน ไม่มีเงินแล้วสะเอะมาที่นี่ทำไมวะใส่หัวไป ใจเย็นก่อนลองดูให้ดีๆเงินนั้นฉันวาดขึ้นมาเอง วาดจริงๆเหรอไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมมีคนที่ทำได้ถึงขนาดนี้ด้วยเหรอ แบงค์ปลอมที่แกผลิตออกมามีปัญหาทางเทคนิคไม่มีทางที่จะใช้งานได้จริง สูตรแก๊สปลอมแบงค์ ไม่ได้ดัง นั้นแกจึงจำเป็นต้องรีบขายโรงงานฉันพูดถูกไหม แล้วแกคิดจะทำอะไรอ่ะ เขาแค่ทำให้มันเหมือนจริงมากพอเงินปลอมก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้ ให้เวลา2 ชั่วโมงแล้วแกจะต้องตกตะลึง ก็ได้ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแกจะทำอะไรออกมา ฟูบ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตื่นได้แล้วไปตรวจ สุขภาพสินค้าสิ5 ล้าน แค่เงินเดียวทำไมออกมาได้เยอะขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ทำไว้แบบนี้คงเป็นของไม่ได้มีคุณภาพสินะ พระเจ้ามันเป็นไปได้ยังไงกัน นี่มันเหมือนจริง ของจริงเกินไปแล้ว ขอให้ผมได้ทราบนามของลูกพี่ได้ไหม เรียกฉันว่าคุณเหวยก็พอ แก้มปลอมแบงค์พี่ใหญ่มีคนมาแย่งงานเรา แย่งงานยังมีใครที่ทำแบงค์ปลอมได้ดีกว่าเราอีกงั้นเหรอ ไม่ได้ดูผิดแน่นะ ไม่ใช่ว่านี่มันของจริงหรือไง อู้จี พี่จำอินเฉาได้ไหม อูหมิง เฮ้ย ไอเวนั่นก็โดนเราบีบตกกระป๋องไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ ได้ยินว่ามันขายโกดังหนีไปแล้วไม่ใช่หรือไง คนของเราเห็นมัน มากับตาว่าเงินก้อนนี้ออกมาจากรังของมัน คนที่มาช่วยมันชื่อคุณหวย เงินพวกนี้เขาทำออกมาด้วยตัวเอง งั้น จะรออะไรล่ะ รีบไปเชิญไอ้คุณหวยนั่นมาทำงานให้พวกเราสิ เขาต้องการเงินเท่าไหร่ฉันก็ให้ได้ทั้งนั้น ผมไปถามมาแล้วเขาบอกว่าบอกอะไรล่ะ ทำงาน ชีวิตนี้ของฉันไม่ทำงานให้ใคร ถ้าอยากให้ฉันไป ก็เสนอหน้ามาให้ฉันเจอก่อน เย้ยังหรอ ก็ไปต่อกันตอนที่6นะครับ ก็มาต่อกันตอนที่6เลยนะครับ ลืมตาสิ เรามาถึงแล้ว จากจุดเริ่มต้นเลี้ยวทั้งหมด6ครั้ง จากความเร็วรถยังพอวิเคราะห์ได้ ตรงนี้น่าจะเป็นเขตช่างเมืองของลินเชิง แกคือคุณเหวยอะไรนั่นใช่ไหม รวมเข้ากับวัสดุพื้นของโกดังแบบนี้ แล้วน่าจะแสงสว่างที่เล็ดลอดเข้ามา ตัดสินได้เลยว่าที่นี่เป็นโกดังร้าง เฮ้ย ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง แกสกุลเหวยแล้วชื่ออะไรต่อ คาดไม่ถึงเลยว่าพวกมันจะติดตั้งเครื่องผลิตแบงค์ที่นี่ เหวยอะไรนะ ฉันชื่อเหวยเหวยอะไร เหวยอะไรนี่มันชื่อคนเหรอวะเนี่ย เงินที่แกเป็นคนทำอะไรใช่ไหม ทางเราคาดหวังว่าแกจะมาทำงานให้กับเรา ฉันบอกแล้วไง มันแกะเชื่อออกได้ไงกันล่ะเนี่ย ฉันเป็นแค่ partner เท่านั้น ไม่เคยทำงานให้ใคร แกจะเอาอะไรมาร่วมมือกับเรา รู้ไหมว่าถ้าฉันฆ่าแกไปตอนนี้ ก็ไม่มีใครรู้ แต่ถ้าแกฆ่าฉันตอนนี้ สิ่งที่แกจะสูญเสียไปไม่ใช่แค่ partner แต่ยังเป็นโอกาสที่จะ สานฝันให้เป็นจริงด้วย ฝันอะไรของแม่ง คิดว่ากำลังอยู่ในรายการ วันนี้ที่รอคอยหรือไง ออกมา นักพูด ฉันมีความฝัน ความฝันว่าสักวันหนึ่ง โลกใบนี้จะไม่มีแบงค์ปลอมอีกต่อไป เพราะทั้งโลกกำลังจะใช้แบงค์ปลอมที่ฉันเป็นคนทำขึ้นมายังไงล่ะ ไม่มีใครสามารถแยกได้ว่าอันไหนปลอม อันไหนจริง เพราะว่าของปลอมที่ฉันทำขึ้นมา มันเหมือนซะยิ่งกว่าของจริงซะอีก ฉันมีวิทยาการ พวกแกมีอุปกรณ์ มีหนทาง ถ้าเราร่วมมือกัน ฉันรับประกันว่าในหนึ่งวัน สินค้าที่ผลิตออกมาได้อย่างน้อยๆก็ทุย แบงค์ปลอม100 ล้านหยวน จริงงั้นเหรอ ทำไมเยอะขนาดนั้นจริงๆเหรอ กำลังการผลิตของเครื่องทุกวันนี้มากที่สุดก็แค่10 ล้าน แถมยังมีของไม่ผ่าน QC อีกกองใหญ่ ถ้าไม่ทำได้จริง เรื่องเป็น partner มันก็ใช่ว่าจะไม่ได้ ฉันรับรองว่าได้ แต่ฉันต้องการหุ้น 51% แล้วก็ต้องการเงิน10 ล้านหยวน เป็นเงินมัดจำจริงสิ เงินก้อนนี้ฉันขอเป็นเงินจริงนะ หุ้น 51% แกบ้าไปแล้วหรือไง งั้นก็กลายเป็นพวกเราทำงานให้แกนะสิ ฉันตกลง แต่มีเงื่อนไข ฉันต้องการเรียนรู้ทุกขั้นตอนในการผลิต แกยอมรับได้ไหม ฮึ ตกลง รอฉันลอกเทคนิคจากแกได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละจะเป็นวันตายของแก ฝังใจเถอะ ก่อนที่พวกแกจะเรียนรู้วิธีทำได้สำเร็จ ฉันก็จับพวกแกยัดใส่กระเป๋าโยนเข้าคุกหมดแล้ว ยังรวบรวมได้ไม่ครบเหรอ หาเงิน10 ล้านมาในระยะเวลาสั้นๆไม่ง่ายจริงๆ คุณหนูคะ ฉันได้ยินมาว่ามันเป็นแผนการของคุณชายเซิงเซอร์ เขาต้องการแย่งธุรกิจทั้งหมดในมือของคุณหนูไป เดี๋ยวค่อยไปขอให้คนช่วย ไม่ว่ายังไงก็ต้องรวบรวมมาให้ครบ รบกวนหน่อยนะครับ คุณหนูเซิงโม่ ผมมาช่วยคุณแล้วครับ ไม่เป็นไร ฉันเพิ่งไล่นายออกจากเซินเจียงกรุ๊ป ไม่เกลียดฉันหรือไง เกลียดไม่มีทางหรอกครับ คุณก็น่าจะรู้ว่าผมชอบคุณมากแค่ไหน ที่ผมไปทำงานที่นั่นก็เพื่อตามจีบคุณโดยเฉพาะ ถึงแม้ว่าสกุลจริงของเราจะไม่ได้ร่ำรวยเท่าสกุลเซิน แต่ในหลงเฉิงก็นับว่าพอมีหน้ามีตา เงิน10 ล้านนี้ผมเอามาให้คุณ ขอแค่คุณรับปากว่าจะหย่าแล้วก็ออกห่างจากชายชั่วหลายใจอย่างไอหลินชู คุณคงจำเรื่องที่โรงแรมหลงห้าวได้อยู่ใช่ไหม ไอ้แว่นนี่แกกำลังสวมเข้าต่อหน้าต่อตาฉันเลยเหรอเนี่ย แล้วมันรู้เรื่องที่โรงแรมหลงห้าวได้ยังไงหรือว่าเรื่องนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้อง เจ็บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ขอบคุณแต่ไม่ต้อง เออ แกรู้ได้ไงว่าเมียฉันจะหาเงินได้ไม่ครบ มันก็แค่เงิน10 ล้านเองไม่ใช่เหรอ แกไอ้ลินชู ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะตกมาจากฟ้าทับหน้าของแกแหกเลยก็ได้นะ หลังจากนั้นเสินโม่ก็จะหลงรักเราเจ้าโง่หัวไม่ขึ้น แล้วเราก็จะได้เป็นผู้สืบทอดธุรกิจทุกอย่างของสกุลเซินฮ่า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  เงินตกลงมาจากฟ้าแกฝันอยู่เรื่องไงมีแต่พวกขยะขี้แพ้อย่างแกเท่านั้นแหละที่ชอบจินตนาการอะไรแบบนี้ เพี้ยเพี้ยแม่ง ก็ผมได้รับคำสั่งจากคุณเวย เอาเงิน10 ล้านมาให้คุณหนูเสิงโม่แล้วครับ ไปต่อกันตอนที่7กันเลย ก็ตอนที่7นะครับเริ่มอ่านกันเลยครับผม คุณเหวยเป็นใครฉันรู้จักด้วยเหรอทำไมเขาต้องส่งเงินมาให้ฉันมากขนาดนี้ คุณเหวยบอกว่าเงิน10 ล้านนี้เพื่อสร้างมิตรภาพกับคุณหนูครับ ถ้าอยากพบเขาพรุ่งนี้ให้ไปที่โรงแรมหลงห้าวห้อง1766ตอนบ่าย 3แล้วจะได้เจอเองครับ อยู่ดีๆก็มีคนเหวยโผล่มาจากอีกวะโผล่มาจากไหนอีกวะแถมยังจงใจนัดไว้ที่ห้อง1766อีก เรื่องที่เกี่ยวข้องกับแกจริงๆด้วย ที่นี่อีกแล้วโรงแรมหลงห้าว คุณชายพวกเราจะตามเข้าไปเมื่อไหร่ครับ รอสัก5 นาทีให้เอเวยนั่น โผล่หน้าออกมาก่อนฉันอยากจะเห็นว่าไอ้สวะ หน้าไหนมันกล้ามาแย่งผู้หญิงของฉัน1766ต้องการจะทำอะไรกันแน่ คุณชายขาเร็วๆสิคะ ค่อยๆกินนะคะ หลินชูนายอีกแล้วเหรอเธอจะกล้าพูดอีกไหมว่าตัวเองไม่ใช่ชายชั่ว เฉินโม่ ใจเย็นๆก่อนครับมันเป็นการเข้าใจผิด เข้าใจผิดอะไรอ้ายเสื้อผ้าฉัน อย่านะฉันไม่ใช่หลินชู นี่คือเทคนิคเปลี่ยนหน้ากากจากเกาหลีใช้พลังเวทครอบไว้บนหน้าให้กลายเป็นเหมือนกับ ชั้นผิวหนังบางๆสามารถปลอมตัวเป็นคนอื่นก็ได้ในระยะเวลาสั้นๆคนที่เห็นเมื่อ3 ปีก่อนไม่ใช่หลินชูแต่เป็นใครสักคนที่ใช้พลังเวทปลอมตัวเป็นเขาเป้าหมายของคนคนนั้นก็คือให้พวกเธอแยกออกจากกัน ที่ผ่านมาเราเข้าใจหลินชูผิดอย่างนั้นเหรอ หลินชูไม่รู้จริงๆว่าทำไมเราถึงได้เกลียดเขา คุณคือคุณเหวยเหรอคะ ทำไมคุณต้องมาบอกเรื่องพวกนี้ให้กับฉัน แถมยังให้เงินฉันอีก จะบอกว่าเราคือหลินชูก็ไม่ได้ จะทำให้สงสัยว่าเราคือหลินชูก็ไม่ได้ ควรพูดยังไงดีนะ เพราะว่าถ้าหากไม่มีหลินชู ตอนนี้ผมคงตายไปแล้ว ถึงเขาจะไม่รู้จักผม แต่เธอก็เป็นภรรยาของเขา ผมก็แค่อยากจะตอบแทนบุญคุณของเขา อย่าเข้าใจผิดล่ะ ผมไม่ได้สนใจในตัวคุณเลย งั้นคงที่ปลอมตัวเป็นคุณชูเมื่อ3 ปีก่อน คุณรู้ไหมคะว่าเป็นใคร ฉันอยากจะเห็นจริงๆว่าไอ้คุณเหวยอะไรนี่มันจะมาไหมไหน คนที่ปลอมตัวเป็นหลินชูก็คือจิงอิ่งไอเวนนี่แหละครับ มันพูดอะไรทำไมในห้องมีคนเยอะขนาดนี้ มีทั้งผู้ชายแล้วก็สาวๆด้วย มันต้องการจะทำอะไร ฉันไม่สนว่าแกเป็นใคร แต่ฉันจะบอกแกชัดๆ ตอนนี้เลยเซนโมคือคนที่ฉันหมายตาไว้ แกอย่าเสียเวลาจะดีกว่า คนที่แกหมายตาแกลืมแล้วเหรอว่าสินโมแต่งงานแล้วน่ะ อ๋อจริงสิ แกไม่ได้ลืมถึงยังไงเมื่อตอนนั้นแกก็เป็นคนแยกพวกเขาสองคนออกจากกัน นี่นะ คุณชายจิงไม่มาหาพวกเรานานเลยนะคะ นึกว่าลืมกันแล้วไปแล้ว พูดอะไรของเธอ ฉันไม่รู้จักเธอสักหน่อย คุณเป็นแขก VIP ของพวกเรานี่นา เมื่อ3 ปีก่อนคุณยังเรียกเรามาที่ห้องนี้อยู่เลย เสร็จแล้วก็ลืมกันแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกันคะ โชคดีที่เราเจาะระบบของโรงแรมนี่ไปค้นหาข้อมูลเมื่อ3 ปีก่อนได้ ถึงได้เจอผู้หญิงทั้งหมดที่จิงอิงเรียกมาในวันนั้น คราวนี้แกดิ้นไม่หลุดแล้ว คุณชายจิง ตอนนั้นเมื่อ3 ปีก่อนเราสนุกมากเลยล่ะค่ะ เซนโม ฟังผมอธิบายก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้น คุณเป็นใครกันแน่ ใช้ช่องทางการติดต่อให้ฉันไว้ด้วยได้ไหมคะ 10 ล้านนี้ฉันจะคืนคุณแน่นอน ไม่เป็นไรครับ แค่คุณดีกับสามีของคุณก็พอ เราได้พบกันอีกแน่นอน หลินโช ดึกแล้วถึงเวลาคุณเหวยออกโรง จะไปไหนเหรอ ไปนอนที่โกดังไง ไม่ต้องหรอกจากวันนี้เป็นต้องไป มานอนห้องเดียวกับฉันก็ได้นะ เย่โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของด้วยนะครับผมมีเป็นอะไรก็ขอไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าลงคลิปช้าก็ขอไปด้วยนะครับ ก็มีเรื่องการเรียนการซ้อมบาสอะไรอีกมากมายเยอะเลยนะครับผมก็ผมเป็นนักกีฬาซ้อมบาสแล้วก็เป็นหมดแรงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ